โอเคครับ อยู่แล้วก็จะมาทดสอบยิง เจ้าตัว Sig Sauer P320 นะครับใช้งาน WE นะครับผมเช็คระบบไปแล้วต้นคลิป นะครับ มาทดสอบยิงนะครับผม ก่อนทดสอบยิงก็มาแก๊สกันก่อนเลยนะครับ กดค้างไว้ 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่ลูกนะครับผมดึงลงมาแบบนี้ ใส่ลูกแล้วนะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ทดสอบยิงนะครับ เราจะวัดความแรงกันก่อนเลยนะครับผม294 288 289 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ความแรงไม่เกิน 300 โดยปกติพวกปืนสั้น ถ้าไม่ใช่ตัวอัปเกรดจากโรงงานหรือเป็นตัวแต่งมาจากโรงงานเนี่ย ความแรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้แรงเวอร์วังเหมือน อาจจะไม่ถึง 360 350 นะครับ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานของเขาอยู่แล้วโดยทั่วไปนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าปืนเดิมโรงงานน่ะมันมีหลายแบบ มีทั้งแบบเดิมโรงงานแบบแต่งมา เดิมโรงงานกับเดิมจริงๆนะครับ คือเดิมแบบ ของเดิมไม่มีของแต่งไม่ใช่ตัวพิเศษหรืออะไรพวกนี้ยกเว้นเราไปแต่งกันเอาเองนะครับ มาทดสอบยิงให้หมดแม็กนะครับ ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม แล้วเราเล่นเสร็จแล้วนะครับเราแม็กออกก่อนอันดับแรก แล้วก็ดึงสไลด์แบบนี้ แล้วก็ร่างกายทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับขอย้ำนะครับว่าให้คืนสไลด์แบบนี้อย่างเดียวนะครับไม่นิยมให้กดตรงนี้นะครับ ต่อให้ไม่มีให้กดแต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสไลด์แตกบ้างร้าวบ้าง สไลด์สึกบ้างทำให้ยิงลูกหมดสไลด์ไม่ค้างบ้าง มันเป็นเหตุผลของการสไลด์ไม่ค้างอีกหนึ่งอย่างนะครับโอเคไหมนะท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างนะครับ มีลิงก์ให้นะ กดลิงก์น่าจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ไวกว่าด้วยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณครับ